ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับเราทางช่องพลายสีดอคำนะครับ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมคุณแม่เอื้องนะครับผม ท่านได้ส่ง ของนะครับผมมาให้กับเด็กๆนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม อาหนูเด็กๆพากันแกะก่อนแล้วนะครับผม <laughs> อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะครับ <laughs> อาหนูเอามาดูนี่มีอะไรบ้างนี่
อืมใช่
อันนี้เป็นน้องช้างนะครับผมเป็นผ้าห่มนะครับอ่ะแกะแกะแกะให้แม่เอื้องดูก่อนเร็ว ข้างในก็จะเป็นผ้าห่มนะครับผม ให้กับน้องเพชรเก้านะครับผมกับ พี่พาวนะครับ นี่ผืนใหญ่เลยนะครับผมนอนห่มได้สองคนนะครับผมอ่ะแล้วมีอะไรอีกหนู
แล้วก็มี
มีอะไรอีกบ้าง
อาทะเล
แล้วก็มีปลานะครับผมลูกเลนะครับอ่าอาหารแห้งนะครับผมเป็นปลาแห้งนะครับผม
อ่ะ
แล้วก็อะไรอีก
ก็
แล้วก็เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับผมสองผืนเนาะ
ผ้าเช็ดหน้า สองผืน
สองผืนแล้วก็มีอะไรอีกลูก
มีที่มัดหน้า
แล้วก็มีที่มาร์กหน้าด้วยนะครับผม
ก็มีผ้าเช็ดตัวสองผืน
ผ้าเช็ดตัวสองสองผืนนะครับผม อืม
เว้ย
ตัวกวนนะครับผมตัวยุ่ง
แล้วก็มียาแก้ไข
<laughs> ครับผมแล้วก็มียาด้วยนะครับหนึ่งห่อนะครับผม
ไหนของอาก้าอ่ะ ของก้าหายไปไหน
ขออาก้าวไปไหนในในในขวดนมน้องอยู่ไหนเอาขวดนมน้องมาดูก่อน แกะไปเล่นกันหมดก่อนแล้วนะครับผม
อืม
นี่นะครับผมเป็นอันนี้เป็นเป็นขวดน้ำนะครับผมให้กับน้องเพชรเก้านะครับนี่นะครับ ขอบคุณขอบคุณค่าแม่เอื้องก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่เอื้อง เอาให้น้อง <laughs> เดี๋ยวต้องไปต้มน้ำร้อนก่อนนะครับผม นี่แบะ แบะแบะ แบะแบะเอาเอากรรไกรออกหนู
กันไกลเอามา
เดี๋ยวบาดปาก ครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่เอื้องนะครับผม
เดี๋ยวคุณเจ๊เก็บก่อน
ที่ส่งมอบ นะครับของนะครับผมเป็น ปลาแห้งนะครับแล้วก็ การ์ตูนน้องช้างนะครับผม เป็นผ้าห่มนะครับผมแล้วก็ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะครับผมสำหรับเด็กๆสำหรับเด็กๆนะครับผมก็ กราบขอบพระคุณแม่เอื้องมากๆเลยนะครับขอขอให้แม่เอื้องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืนการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม คิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาปรารถนาทุกประการเลยนะครับผม ได้ผ้าห่มแล้ว <laughs> ได้ผ้าห่มเอาไปนอนปิกนิกแล้วนะครับ ให้น้องห่มด้วยเด้อ ได้ยินไหมนี่ ให้น้องห่มด้วยห่มกันสองคน เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวทอดทอดปลากิน ครับผมวันนี้พ่อคันก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องไปสีดอคำด้วยนะครับสวัสดีครับ อืม อืมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs>